Welcome to Sleepy Cloud Podcast.
แมวไม่มานั่งกังวลเรื่องอดีตหรืออนาคต ไม่ปล่อยให้เรื่องแย่ๆมาทำลายวันดีๆ ใช้ชีวิตง่ายๆ สบายๆ แมวจะแสดงจุดยืนอย่างเงียบๆ ไม่ทำตัวเผด็จการ แต่ก็ไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำเช่นกัน สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Sleepy Cloud Podcast ผ่านช่องทางของ PSUBroadcast สถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ พบกับพานิชาปนัยเวศค่ะ มาพบกันช่วงเวลากลางคืนก่อนเข้านอนกับ Sleepy Cloud ที่จะขอส่งคุณผู้ฟังเข้านอน ผ่านการเล่าเรื่องจากหนังสือหรือภาพยนตร์ที่ทำให้ได้ทบทวนและทำความเข้าใจกับสิ่งรอบข้าง episode นี้ต้องขอพาคุณผู้ฟังไปอยู่ในโลกที่อาจจะมีสัตว์เลี้ยงคู่ใจ หรือสัตว์ที่โปรดปรานอยู่บ้าง ซึ่งวันนี้มีเรื่องเล่าถึงเหล่าทาสมาฝากกัน พูดถึงเรื่องสัตว์เลี้ยงกับทาสหลายๆท่านต้องนึกออกกันนะคะว่าคือทาสอะไร แล้ววันนี้เป็นเรื่องของทาสแมว บางท่านคงจะมองน้องห่างๆ ชอบแต่ไม่ได้อยากเลี้ยง และบางท่านก็อาจจะมีน้องแมวอย่างน้อยหนึ่งตัวใช่ไหมคะ และส่วนมากในปัจจุบัน มีผู้คนเลี้ยงน้องแมวเยอะมากขึ้นจริงๆ จากข้อมูลที่มีการสำรวจเหล่าทาสแมวมักจะให้เหตุผลที่คล้ายกันว่า น้องแมวเลี้ยงง่ายกว่า ไม่ติดคนมากนัก และแมวมีความเป็นปัจเจกเมื่อเทียบกับน้องหมาที่ต้องคอยเดินตามเรา เดินตามเจ้าของ แต่น้องแมวตัวเล็กกว่า ใช้พื้นที่น้อยกว่า ค่าใช้จ่ายต่ำกว่า แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบจริงๆค่ะ เหล่ามนุษย์ที่ต้องการความรักแบบอ่อนๆ และต้องการความเอาใจใส่ คงหนีไม่พ้นน้องหมา ที่เชื่อว่ามีความซื่อสัตย์และรักเจ้าของมาก ซึ่งการเอาใจใส่ของน้องแมวและน้องหมา ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ บางครั้ง แมวก็จะเย่อหยิ่งหน่อยๆ อ้อนบ้าง บางเวลา แต่น้องหมาก็จะมีท่าที friendly แบบสุดๆ ไม่เจอเจ้าของไม่กี่นาที หรือสัก1ชั่วโมง ก็เหมือนไม่เจอกันมาหลายวัน ออกไปแค่หน้าปากซอย กลับมาน้องก็ดีใจ ร่าเริง กระโดดโลดเต้นเกินเหตุด้วยซ้ำ แต่บุคลิกของแมวจะมีความสุขุม ไม่แสดงอาการเท่าน้องหมา พูดถึงแมวแล้วต้องขอเล่าตำนานแมวกันสักนิดหนึ่งค่ะ เชื่อกันว่าการเลี้ยงแมวครั้งแรกของโลกเกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณ นับว่า เป็นช่วงเวลากว่าพันๆปีมาแล้ว ที่เจ้าแมวกลายเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของเหล่ามนุษย์ ซึ่งแน่นอนว่าในแต่ละอารยธรรมแต่ละพื้นที่ก็มักจะมีความเชื่อหรือตำนานโบราณที่เกี่ยวกับแมวแตกต่างกันออกไป ทั้งยังเชื่อกันว่า แมวเป็นตัวแทนแห่งเทพเจ้า เป็นสัตว์นำโชคหรือแม้กระทั่งยกย่องให้แมวเป็นมิตรสหายแท้คู่ใจ และตำนานของแมวในยุคอียิปต์โบราณ มีเรื่องเล่าว่า ชาวอียิปต์นับถือเทพเจ้าบัสเตต ซึ่งมีตัวเป็นคน แต่มีหัวเป็นแมว เป็นเทพเจ้าแห่งความรักและความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งมีหลักฐานจาก DNA พบว่า แมวป่าตัวแรกได้เข้ามาเป็นแมวบ้านด้วยตัวเอง ในแถบตะวันออกใกล้กับอียิปต์เมื่อราว 10,000 ปีก่อน โดยมีเจ้าแมวตัวลายเข้ามาในสังคมเกษตรยุคแรกเริ่ม เพื่อกินหนูที่กัดกินพันธุ์พืชในไร่เกษตร และวนเวียนอยู่ในบริเวณนั้น เพื่อเศษอาหารฟรี จนถูกลูบหลังโดยเหล่ามนุษย์ผู้เมตตา แมวมีชื่อเรียกทั่วไป ในภาษาละตินว่า เฟลิสคาตัส เป็นสัตว์แก่ดึกดำบรรพ์ มีอยู่ในทุกทวีป รูปร่างและโครงสร้างคล้ายคลึงกัน แต่ขนาดอาจผิดกัน และความยาวของขนต่างกัน แมวเมืองหนาวมีขนยาวกว่าแมวเมืองร้อน แมวที่นิยมเลี้ยงกัน ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ชาวตะวันตกเชื่อว่า แมวนั้นเดิมเป็นสัตว์ในแอฟริกา ชาวอียิปต์นำมาเลี้ยงไว้ในบ้าน แมว จึงอยู่กับคนเรื่อยมา จนในที่สุดเผ่าพันธุ์ของแมว ก็กระจายไปทุกหนทุกแห่งทั่วโลก และนอกจากชาวอียิปต์จะใช้แมวจับหนูในโรงนาแล้ว ยังใช้แมวจับหนูบนเรือสินค้าอีกด้วย เมื่อเรือเทียบท่า แมวก็ลงจากเรือ แต่ไม่ได้กลับขึ้นเรือ จึงทำให้แมวขยายสายพันธุ์ไปทั่วโลก และในยุคใกล้ๆกันแถบเอเชีย อย่างญี่ปุ่นกับจีน เริ่มเลี้ยงแมวกันมากขึ้น จากเดิมที่เคยเลี้ยงอยู่แล้ว และที่ญี่ปุ่นก็ยังใช้แมวเป็นสัญลักษณ์นำโชคอีกด้วย จะเห็นได้ว่า แมวกวักที่ใช้กันตามร้านค้า จะใช้กวักลูกค้า หรือกวักเงิน ก็แล้วแต่ท่าทางของแมวตัวนั้น และที่จีนก็เชื่อว่า แมวเป็นสัตว์นำโชค เพราะว่าแมวจะเข้ามาอยู่ในบ้าน ก็ต่อเมื่อมันพอใจที่จะอยู่เท่านั้น เมื่อมันเข้ามา ชาวจีนจะเลี้ยงดูมันด้วยอาหาร เพื่อให้มันอยู่กับพวกเขาไปนานๆ และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของตำนานแมว และนอกจากตำนานแมวแล้ว ยังมีปรัชญาแห่งแมวที่นำมาฝากกันในคืนนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของมนุษย์อีกด้วย วันนี้ก็มีหนังสือเล่มสีเหลือง โดดเด่น มีรูปแมวลายสลิดตัวโตๆ ลักษณะนั่งกึ่งนอน เอนตัวสบายสบาย หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า How to Live Like Your Cat เมื่อแมวที่บ้านคุณผันตัวมาเป็นไลฟ์โค้ช เป็นเรื่องราว ปรัชญาแมวที่สรุปได้ในไม่กี่คำก็คือ กิน เล่น นอน มองหาความสบาย และทำในสิ่งที่อยากทำ ก็เป็นคำแนะนำแบบแมวๆที่อาจทำให้ชีวิตของเราง่ายและเบาสบายขึ้น หนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมนิสัยแมวมาเปรียบเทียบการใช้ชีวิตที่เห็นภาพได้ชัดเจน ซึ่งแมวทำให้เราหลงไหลมาตั้งแต่ไหนแต่ไร มนุษย์สังเกตและพยายามทำความเข้าใจจุดแข็ง คุณสมบัติ พฤติกรรม นิสัย ความสามารถตามธรรมชาติของแมวในการใช้ชีวิตอย่างเยือกเย็นและมีความสุข เหมือนมีเวทมนต์บางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิต ทั้งในเรื่องส่วนตัวและการทำงานได้อย่างแน่นอน แมว มีรูปแบบการดำเนินชีวิตที่ทำให้มันอยู่ได้โดยไร้ความเครียด สิ่งเดียวที่แมวให้ความสำคัญก็คือ ความสุขกายสบายใจ เมื่อเราได้เห็นวิธีการใช้ชีวิตของแมวมากขึ้น เราก็จะสามารถเปิดมุมมองใหม่ และมองโลกต่างไปจากเดิม ในขณะเดียวกัน เราจะเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งในแบบที่ต่างออกไป ดังนั้นหนังสือเล่มนี้จึงต้อนรับทุกคนเข้าสู่มุมมองการมองโลก ความคิดและปรัชญาแบบแมว จงเรียนรู้ที่จะดื่มด่ำไปกับชีวิตให้ได้อย่างแมว หลายท่านน่าจะทราบกันว่าแมวรักความอิสระ อิสระในการไปไหนมาไหน การทำเฉพาะสิ่งที่พอใจ อิสระในการกระทำตามความต้องการที่ใจปรารถนา รวมไปถึงอิสระทางความคิดและร่างกายของตัวเอง สิ่งที่ดูย้อนแย้งก็คือ มนุษย์มีแนวโน้มที่จำกัดอิสระของตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งบางทีอาจจะถึงเวลาที่เราควรปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนเหล่านี้ ลองพยายามรักษาไว้แต่สิ่งที่รัก ทนุถนอมความสัมพันธ์ที่ทำให้มีความสุข ทำเฉพาะกิจกรรมที่ชื่นชอบ และทำแค่งานที่เติมเต็มชีวิต และไล่ตามความปรารถนาที่แท้จริง เราอาจจะคิดว่านี่เป็นเพียงเรื่องเพ้อฝัน แต่ไม่ใช่กับแมว ผู้เลือกที่จะมีอิสระ ไขว่คว้าในสิ่งที่อยากได้ เป็นในสิ่งที่อยากเป็น และใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการในทุกช่วงเวลา การมีอิสระคือสิ่งที่ฝังลึก และเป็นยิ่งกว่านิสัยติดตัว ทั้งยังเป็นหัวใจสำคัญของชีวิต สำหรับแมว สิ่งอื่นๆ แทบไม่มีความสำคัญเลย แต่มนุษย์กลับลดบทบาทของการมีอิสระให้เหลือเพียงการลาหยุดเมื่อตารางเวลาเอื้ออำนวยเท่านั้น ถ้าอยากใช้ชีวิตอย่างแมว ก็จงเป็นอิสระเช่นอากาศ และทำในสิ่งที่ตัวเองเลือกเท่านั้นค่ะ หนังสือเล่มนี้ยังบอกอีกว่า แมวมีเสน่ห์ แมวไม่จำเป็นต้องร้องเหมียวเหมียว กระโดดโลดเต้นไปทั่ว หรือร้องเต้นเสียงดัง เพื่อทำให้ตัวเองโดดเด่น แต่เราจะรับรู้ได้ถึงการปรากฏตัวของแมวทันทีที่มันก้าวเข้ามาในห้อง แม้มันจะไม่ได้ส่งเสียงเอะอะใดๆ แต่เสน่ห์โดยธรรมชาติของแมว เป็นสิ่งที่รับประกันว่าทุกคนจะสังเกตเห็นมัน ความสุขุมและบุคลิกของแมวทำให้เราต้องหันไปมองทุกครั้งที่มันเยื้องย่างเข้ามา แมวดูมีระดับมาก แล้วใครบ้างจะไม่อยากมีเสน่ห์เช่นนี้ แมวทำอะไรถึงสามารถปล่อยพลังบวกและกลายเป็นจุดศูนย์รวมของความสนใจ และความชื่นชมได้มากขนาดนี้ ความจริงแล้ว แมวไม่ได้ทำอะไรเลย แมวก็เป็นแค่เป็นตัวของตัวเอง และนั่นคือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากแมว ถ้าเราอยากมีเสน่ห์และเป็นอย่างแมวมากขึ้น วิธีง่ายๆก็คือ แค่เป็นตัวของตัวเอง จงอย่าปิดบัง อย่าโกหกตัวเอง สวมบทบาทที่ไม่ใช่ตัวเรา หรือพยายามสร้างความประทับใจให้คนอื่น จงแผ่รังสีความเป็นตัวเองออกมาให้เหมือนหลอดไฟ ขณะพูดคุยกับผู้อื่น ก็อย่าพูดเรื่อยเปื่อย อย่าผูกขาดการสนทนาโดยการเอาแต่โอ้อวดตัวเอง ผู้ฟังมีแต่จะเบื่อหน่าย เพราะจิตใต้สำนึกของพวกเขาย่อมสัมผัสได้ว่าการพูดอันยืดยาวของตัวเราเป็นไปเพื่อโน้มน้าวหรือสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง สิ่งนี้ไม่ได้เรียกว่าเสน่ห์ เราแค่นั่งอยู่ตรงนั้น พูดพร่ำไปเรื่อย และสุดท้ายก็กดอีกฝ่ายลงให้ตัวเองเหนือกว่า เคยสังเกตกันไหมคะว่า ผู้คนที่มีเสน่ห์เหลือล้นอย่างนักแสดง ซึ่งเป็นที่พูดถึงว่ามีแรงดึงดูดสูง จะไม่แสดงออกมากจนเกินควร คำพูดของพวกเขาฟังดูถ่อมตัว คนที่มีเสน่ห์มากที่สุดไม่ใช่คนที่ดูหรูหราที่สุด คนเหล่านี้มีแรงดึงดูด แต่ก็ยังแฝงไปด้วยความสุขุมเสมอ เสน่ห์จะเพิ่มพูนขึ้นเมื่อเราซื่อสัตย์กับตัวเองและผู้อื่น เมื่อเรายอมรับในสิ่งที่เป็น โดยไม่หันไปสวมบทบาทที่ไม่เหมาะกับตัวเองอย่างแท้จริง บุคลิกที่ดูมีเสน่ห์มีหลากหลายรูปแบบ และเราสามารถเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดได้ ตราบใดที่เราเป็นตัวของตัวเองในทุกสถานการณ์ เช่นเดียวกับแมว โดยเป็นตัวเองที่จริงใจ สุขุม ไม่เติมแต่ง และเป็นตัวเองอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมีแนวคิดเรื่องความสงบเป็นส่วนใหญ่ จากแมวตัวหนึ่งที่นั่งอยู่ เรื่องนี้สอดคล้องไปกับความเครียดที่เป็นปัญหาใหญ่ในสังคมปัจจุบัน เราที่ต้องต่อสู้กับความเครียดและการควบคุมกับความเครียด ในช่วง 2-3 ทศวรรษหลังมานี้ มีแนวทางปฏิบัติและเทคนิคสร้างความผ่อนคลายมากมาย ที่ได้รับการพัฒนาขึ้น ซึ่งไม่ใช่สัญญาณที่ดีนัก เพราะมันบ่งบอกว่า เราเครียดกันมากขึ้น และจำนวนผู้คนที่เครียดก็เพิ่มมากขึ้นด้วย เรารู้สึกกดดันและเคร่งเครียดอยู่เสมอ นำไปสู่ความกังวล และอาการนอนไม่หลับ สุดท้ายก็ส่งผลกระทบต่อร่างกาย เช่น ความดันโลหิตสูง และภาวะหมดไฟในการทำงาน หลายท่านคงคิดว่าเราต้องใช้ชีวิตที่เลวร้ายขนาดนี้จริงๆหรือ แล้วเราสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้อย่างไร ลองสังเกตแมวดูค่ะว่ามันเครียดบ้างหรือเปล่า แมวนั่งอยู่อย่างเงียบๆ กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ไม่มีท่าทีกระวนกระวาย และสายตาก็ไร้ซึ่งความตึงเครียด สิ่งที่บางครั้งเราเรียกว่าความเครียดในแมวนั้น แท้จริงแล้ว คือความหวาดระแวงที่เพิ่มขึ้น ความตื่นตัวต่อภัยอันตรายที่เข้ามาใกล้ และการเฝ้าระวังเหตุการณ์ที่อาจรบกวนความสงบและห้วงความผ่อนคลายในชีวิตประจำวัน แมวจะทำหูตั้ง เพ่งสายตามอง สังเกตและรอคอย แต่เมื่อพบสาเหตุของความกังวล แมวจะกลับสู่ความสงบและล้มตัวนอนอีกครั้งในเวลาไม่กี่วินาที แมวมักจะไม่เก็บสะสมความเครียดหากเหตุการณ์หรือภัยอันตรายผ่านพ้นไป จะดูปล่อยวางกับสิ่งที่เข้ามารบกวนได้อย่างรวดเร็ว และไม่แสดงร่องรอยความเครียดให้เห็นราวกับว่าเหตุการณ์นั้นไม่เคยเกิดขึ้น และนี่อาจจะเป็นจุดแข็งที่ใหญ่ที่สุดของแมว และเป็นกุญแจสู่ความสงบอันสง่างามของแมว เพื่อรักษาความสงบสุขภายในจิตใจ จงหาที่มาของความเครียด จัดการมันให้เรียบร้อย จากนั้นก็ปล่อยวางอย่างถาวร อย่าเก็บมาคิดหรือเป็นกังวล แล้วความสงบของเราจะกลับมา อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่สังเกตเห็นได้ และสัตวแพทย์ก็กล่าวถึงเช่นกันก็คือ สาเหตุที่แมวเครียดมักเกิดจากเจ้าของ แมวเปรียบเสมือนกับฟองน้ำ มันสัมผัสและดูดซับทุกอารมณ์ความรู้สึกไว้ แต่เมื่อระดับความตึงเครียด เสียงรบกวน หรือเสียงตะโกนเกินขีดจำกัด แมวจะไม่สามารถรับมือด้วยความสงบได้เหมือนปกติ และเมื่อบรรยากาศในบ้านเริ่มเลวร้ายเหลือทน จนบั่นทอนความสุขกายสบายใจของแมว มันก็อาจจะหนีออกจากบ้าน ถ้าทำได้ และแมวยังรู้ด้วยว่าจะแสดงจุดยืนได้อย่างไร สำหรับเราหลายคน การแสดงจุดยืนต่อหน้าคนอื่นเป็นเรื่องยาก ถ้าไม่ใช่เพราะความขี้อาย ก็เพราะขาดความมั่นใจในตัวเอง เราจะถอยหลังออกมา พูดน้อย และทำราวกับว่า คนอื่นมีสติปัญญาที่เหนือกว่า การมีเสน่ห์และบุคลิกที่แข็งแกร่งเหมือนแมว จะแตกต่างไปจากการเหยียบย่ำคนอื่น เพื่อบังคับให้ผู้คนยอมรับในตัวเรา แต่แมวสามารถครองอาณาเขตได้โดยไม่เบียดเบียนเพื่อนบ้าน และมันจะไม่ทนถ้ามีใครที่รุกล้ำเข้ามา แมวจะแสดงจุดยืนอย่างเงียบๆ ไม่ทำตัวเผด็จการ แต่ก็ไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำเช่นกัน และเรื่องราวปิดท้ายของหนังสือเล่มนี้ที่จะบอกกับทุกคนก็คือแมวสบายใจได้ทุกสถานการณ์ เราทุกคนล้วนมีช่วงเวลาในชีวิตที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ แม้เราจะมีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราสามารถรับมือกับสถานการณ์อันเปราะบางเหล่านี้ ความรู้สึกไม่สบายใจ มักหมายถึงความรู้สึกว่าเรายังดีไม่พอ แต่เรากำลังเปรียบเทียบตัวเองกับใคร แน่นอนว่าเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หลายประเด็นในหนังสือเล่มนี้ แมวไม่มีภาพลักษณ์ที่ต้องรักษา แต่แมวเป็นตัวของตัวเอง แมวจึงมีพฤติกรรมที่เปิดเผย สาเหตุหลักที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจอยู่เป็นครั้งคราว ก็คือคำโกหกที่เราสร้างขึ้นเองอย่างไม่ค่อยแนบเนียน เราจึงกังวลว่าจะถูกจับได้หรือเปล่า กังวลว่า จะไม่สามารถทำตามสิ่งที่เคยโกหกหรือสิ่งที่เคยกล่าวอ้าง รวมถึงภาพลักษณ์ที่เราพยายามสร้างขึ้นมาตามความคาดหวังของคนอื่น เรารู้สึกไม่สบายใจ เมื่อต้องเผชิญกับคำโกหกของตัวเอง เราตกอยู่ในสถานการณ์อันยากลำบากที่ต้องเลือกระหว่างสิ่งที่เคยโกหก กับสิ่งที่ทำหรือเป็นจริงๆ และยิ่งโกหกไว้มากเท่าไหร่ ช่องว่างระหว่างคำโกหกกับความจริงก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น แล้วเรา ก็จะรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้น เพราะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่น ซึ่งนี่ก็เป็นปัญหาของการขาดความมั่นใจในตัวเองมากกว่า แต่อย่างที่เห็นกันไปแล้วว่าการมั่นใจในตัวเองและการเชื่อในตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีคุณสมบัติเหล่านี้อยู่ในตัว และเพื่อที่จะรู้สึกสบายใจได้ในทุกสถานการณ์ เราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองและคนอื่นให้ได้มากที่สุด อย่าทุ่มเทไปกับการสร้างภาพลักษณ์เพื่อให้คนอื่นเห็น เพราะภาพลักษณ์นั้นจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีได้ ก็ต่อเมื่อเราทำอย่างแมว เพราะการรู้สึกสบายใจไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆ แต่ทำได้แน่ๆค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของคำแนะนำจากแมว สรุปสั้นๆก็คือเราควรนึกถึงตัวเองเป็นอันดับแรก ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร ไม่มานั่งกังวลเรื่องอดีตหรืออนาคต ไม่ปล่อยให้เรื่องแย่ๆ มาทำลายวันดีๆ ใช้ชีวิตง่ายๆ สบายๆ เป็นคำแนะนำที่จะทำให้ชีวิตเบาสบายในทุกๆด้าน จากไลฟ์โค้ชขนฟูที่อยู่เคียงข้างมนุษย์มาตลอด อาจจะไม่ได้มีแค่แมวเท่านั้นที่เป็นไลฟ์โค้ชให้เราได้ สัตว์เลี้ยงแสนรักตัวอื่นๆ ก็เป็นไลฟ์โค้ชให้เราได้เช่นกันนะคะ ลองสังเกตพฤติกรรมของเหล่าสัตว์เลี้ยงแสนรักกันดู หรือแม้แต่แค่การมองเขาเฉยๆ ก็อาจชาร์จพลังและเพิ่มความสุขให้กับเราก็ได้ค่ะ เน้นย้ำว่าเรื่องพลังบวกมันสำคัญกับเราจริงๆ แม้ว่าในแต่ละวันเราอาจเจอพลังลบอยู่บ้าง แต่เราสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าจะเก็บมาคิดมาก เก็บมาทำให้ชีวิต ไม่มีความสุข หรือเราจะเก็บมาเป็นบทเรียนว่าไม่ควรนำพลังลบหรือเรื่อง toxic มาใส่ใจ มาคิดมาก เพราะมันเปลืองพลังดีๆของเราค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวฮีลใจดีๆก่อนนอน ที่ Sleepy Cloud ตั้งใจรวบรวมมาฝากทุกท่าน หากท่านใด ที่กำลังว้าวุ่นใจ ลองใช้วิธีโซเชียลมีเดียดีท็อกซ์กันดูนะคะ ลองให้เวลากับตัวเอง อยู่กับตัวเอง ลองหาซีรีส์ ภาพยนตร์ มาดูเพื่อผ่อนคลาย หรือจะหาหนังสือฮีลใจดีๆ อ่านแล้วเติมพลังบวก แล้วพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเจอ ยิ้มให้กับตัวเองเยอะๆ เพราะการยิ้มจะกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีในสมอง เพื่อปล่อยฮอร์โมนโดพามีน และเซโรโทนินออกมา เพราะมันส่งผลให้เรามีความสุขและผ่อนคลายความเครียดได้ค่ะ เชื่อว่ามันอาจจะทำยาก แต่ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ แล้วมาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ สำหรับคืนนี้ Sleepy Cloud ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
Have a good night. Bye PSU Broadcast.